โอเคฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านผมช็อปเปอร์คุงมายัง ภาพมายัง คือที่ช้าไม่มีอะไรน้องพอดีพี่มาสังเกตดูไอ้เกมเนี้ยพี่พยายามกด delay เสียงแล้วเสียงมันยัง delay แล้วมันแบบ เสียงมันไม่ synchronize กันอะเสียงมัน delay สลับไปสลับมาคือพอพี่ delay เสียงไมค์เสร็จเสียงเกมดันมาก่อนพอพี่ delay เสียงเกมเสียงไมค์ดันมาพอพี่ delay ให้มันมาเท่ากันนะพยายามให้เท่ากันอยู่เพิ่มเพิ่มเพิ่มอะไรนะลดลดการ delay ลงของไมค์ ไมค์ดันเสียงมาเสียงดันดันดันมาก่อนเข้าใจไหม แต่เห็นแล้วเนาะเห็นเกมแล้วใช่ไหม สวัสดีครับพี่ชอบสวัสดีครับพี่กาดนะพี่กาดอาไคสวัสดีครับพี่กาดนัทสวัสดีครับอือหือขอเรียกพี่กาดแล้วกันเนาะต่อให้อายุน้อยกว่าก็ตามแต่ก็เรียกพี่กาดแต่ให้แบบเออสนิทสนิทกันนะ โอเคมาแล้วเนาะเอาเป็นว่าหลักๆคือมาแบลน้องๆหลายคนก็บอกว่ามาแบลซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในกันในเกมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ขอเวลาจัดหน้าจอพี่ก่อนบอกตัวโคตรเหนื่อยเลยเมื่อกี้ <laughs> อ๋อโอเคครับช่วยพี่นัทโอเคครับผมนะก็โอเคสวัสดีคุณผู้ชมท่านผมช็อปเปอร์คุงกับพี่กาดและน้องทุกคนนะตอนนี้ที่อยู่กับShopperKung Live Stream Garena ตอนนี้ตอนนี้อยู่กับเกม Resident Evil Revelation ภาคแรกซึ่ง ทำไมต้องเป็นภาคแรกก่อนเพราะว่า เล่นไม่จบ <laughs> ไม่มีอะไรมากเลย คือภาคสองอะมีแล้วภาคสองอะเตรียมไว้แล้วแต่ว่าภาคแรกยังเล่นไม่จบไงก็ต้องเล่นภาคแรกให้จบก่อนนะซึ่งถ้าเกิดว่าเสียงแบบเสียงมันไม่ตรงภาพนิดๆหน่อยๆก็บอกได้นะเดี๋ยวพี่จะไปปรับปรุงนะครับผมโอเคเริ่ม campaign mode ต่อดีกว่าไหนๆก็มาถึงแล้ว continue ไปกันต่อแต่ที่เราเคยเล่นไว้ตอนนั้นเราเล่นเป็นปีเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ไปยิงกับพวก hunter เออ ปีเตอร์ตี hunter อะไรเงี้ย นะ
Preview.
ความเดิมตอนที่แล้ว
Resident Evil Revelations.
อืมอย่างกับซีรีส์หนังซีรีส์อะไรเงี้ยเออเครื่องบินตก
Jesus.
โอ้ พระเจ้าช่วย
No one could have lived through that.
ใครรอดมาได้ไงเนี่ย
Then stories of the resurrection are true.
นั่นเรื่องของ
Then the setup that got Jill and Parker, it was all...
การที่มันจะ ชุบชีวิตกลับมาก็เป็นเรื่องจริง งั้นเออจิวโดนจับ
Yeah, I'd almost guarantee it.
ใช่ฉันการันตีได้
O'Brien, we'll go after Jill and Parker.
เลยอ่ะ
Make your way to the Mediterranean.
เราจะตามจิว กับปาร์เกอร์ไปเออ อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
Bastard took all my weapons.
อันนั้นอาวุธฉันไปหมดเลย
Can you reach H Q?
No,
ต่อติดต่อให้ไอเอคิวได้ไหมติดต่อไม่ได้เออ
comms are out, it seems.
ตามนั้นแล้วก็กลับมาตรงนี้ที่เรือระเบิดอ่า เฮ้ยล็อกคอจิวเดียวอืม เจอตีศอก เองเป็นใคร หน้าตากูก็รู้กูก็ไม่รู้ใครเหมือนกัน <laughs> นะก็จริงๆแล้วเล่น part ที่แล้วมันเป็นเนื้อเรื่องย้อนของของของไอ้ปีเตอร์ใช่ไหมเสร็จแล้วมาพอมา part พอมา part เนี้ยมันก็จะกลับมาต่อที่เนื้อเรื่องของจิวใช่ไหมอ่านะครับ อ่า episode สาม Ghost in Vertra นะโอเค นะขอบคุณที่ให้ดอกไม้ครับผมน้องเจมส์ถามเกมอะไรเกม Resident Evil Revelation ครับผมนะยังเล่นไม่จบนั่นเองใช่ครับถูกต้องเล่นไม่จบครับผม เฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดนเฮ้ยเป็นไง
Raymond.
ไม่แม่นเลมอน
That's you, isn't it?
นั่นเองเหรอไม่จริงนะ เฮ้ย
B S A A.
บี เอส เอ เอ มัน ช้าไปหมด
A little too late.
ช้าเกินไปแล้ว ไม่ทันกูหรอกดูทรงผมกูซะก่อนอะไรเงี้ย
What is the F B C doing here?
ไอ เอฟ บี ซี นี่คืออะไร
Answer me, Raymond.
I don't have to answer anything.
ตอบมาเลมอน ฉันไม่ตอบคำถามแกหรอกเว้ย เฮ้อเพราะกู
You have no authority over this.
อาจจะไม่รู้ก็ได้อะไรเงี้ย
There's no time to fight.
ฉันมีทุกอย่างพอแล้ว
We've got
Give it a rest.
ไม่สู้ใช่ไหม
I don't even know why you're here or who you're fighting.
เฮ้ย พักผ่อนมันไป เถอะอ่าฮะ ฉันไปมาที่นี่เพื่อจะสู้เว้ยเพราะมึงมีหลายคนกูกลัวตีนพวกมึงกูไปละอย่า
Raymond, stop right there!
พึ่ง
Nothing will change unless you get your hands dirty.
มันมีอะไร เปลี่ยนแปลงได้ อ่าเพราะว่ามือแกมันเปื้อนเลือดไปแล้วอ๋อ คืออะไรเนี่ยคางเหลี่ยม <laughs> ทรงสาวสกิดแม่ไงทรงผมก็แดงมาก เออขอโทษ ครับ
So the F B C is on this ship too.
ทำไมดูไม่ได้ ลองลองลอง refresh ไอหน้า
What's going on here?
Steam ดูครับผม เอ้าของฟรีเอามา
We're operating
Handgun ammo case หุยได้กระสุนปืนเพิ่มขึ้นดีมาก Increase your capacity กด select เพื่อเช็ค อ๋อ custom part body อ๋ออันนี้ไม่ปลาใช่ไหม อันนี้เป็น arm ammo อ๋ออันนี้เป็น key item nemesis นู่นนี่นั่น แผนที่ มีแผนที่ด้วยเหรอ เกมนี้เพิ่งรู้เนี่ยนี่เล่นมาตั้งนานยังเพิ่งรู้ว่าแม่งมีแผนที่เนี่ยสุดยอด จะสรุปคือเมื่อกี้คือได้ใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ
We need to search this ship for answers.
เราต้องตามเราต้องค้นเรือนี้เพื่อคำตอบอจัดไป
Not that I relish the idea.
search the bridge โอเคครับ search ได้ครับจัดไป นะครับผม ศพผมนี่มันอะไรกัน <laughs> นะครับ Resident Evil Revelation ครับผมภาคแรกนะ Revelation ภาคแรกเดี๋ยวภาคสองเดี๋ยวพี่เล่นครับเดี๋ยวจบจบอันนี้ปุ๊บเดี๋ยวต่อภาคสองถ้าถ้ามันจบวันนี้นะ เดี๋ยวต่อภาคสองถ้าเกิดไม่จบก็เล่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวต่อภาคสองกันวันหลังเอออะไรอย่างงี้นะ ถ้าเสียงเบาถ้าเสียงเกมเบาเบาไปภาพไม่ตรงไงก็บอกพี่ได้เดี๋ยวพี่จะช่วยปรับให้นะครับผม นะขออภัยสำหรับหลายๆอย่าง นะครับ น้องพาเว่ถามเล่นจบหรือเปล่ายังไม่จบครับเนี่ยกำลังเล่นอยู่เลยว่าแต่มัน จำไม่ได้แล้วเป็นไงบ้างเป็นว่าเดินไปก่อนแล้วกันเก็บขอบคุณครับกิน herb ขอบคุณครับกระสุนปืน เราจะไปทางนี้ก่อนแล้วกัน พี่ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะโอ้โหมาอีกแล้ว มีน้องบอกให้ยิงแขนมันพี่บอกตรงพี่ยิงเป็นสิบสิบรอบพี่ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือพี่ยิงไม่โดน ถ้าถามว่าจะยิงไม่โดนแล้วล่ะจังหวะนี้มันมีจิ้มเลยเออเข้ามาใกล้อยู่นั่นแหละตกใจนะเออ หงายหงายสิ อือ เฮ้ยลืมเฮ้ยลืมเรามีสแกนเนอร์เราไม่สแกนมันก่อนหมา ขอโทษพี่ลืมสแกนก่อน นะ ถ้าจบวันนี้ด้วย <laughs> ก็เหง่ล่ะอาจจะไม่จบก็ได้ไงเพราะเกมอาจจะยาวมันมีกี่ episode อะน้องคนไหนที่เคยเล่นแล้วบอกหน่อยดิมีกี่ episode bye bye คือไม่ต้อง spoil นะว่าตอนจบเป็นยังไงบอกเฉยว่ามีกี่ episode เผื่อพี่จะได้เออแบบคำนวณว่าจะจบไหมวันนี้อะไรเงี้ยนะครับ นะแล้วน้องก็อย่าก็อย่าลืมนะครับเรื่องกดดอกไม้กดของขวัญอย่าลืมกดให้ด้วยนะครับแบบจุบุจุบุอะไรเงี้ย อันนี้ก็เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะก็คืออันนี้คือแบบว่าไม่ได้แบบว่า พูดเยอะไปนะแบบว่า คือบางทีน้องกดของขวัญให้พี่ก็ปลื้มอ่ะบอกตรงปลื้มมากนะครับก็ช่วยกดกันบ้างแบบว่าถ้าอยากดูเกมใหม่ๆเออพูดงี้ดีกว่าอยากดูเกมใหม่ๆสนับสนุนพี่ก็ลองก็กดกันเยอะนะครับ กูต้องขอบ้างละจังหวะนี้อะอะไรเนี่ย มันคือเอกสาร ship layout อ๋อมันมีส่วนควีนโซนเบียว่านู่นนี่นี่นี่ไม่สน มาผจญภัยกูไม่ได้มันเอ้ยเอา custom part อีกแล้ว เยี่ยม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  สิบสาม episode ใช่ไหมโอ้โหนี่อีกแค่สิบ episode อะเย็ดแค่แล้วอีกเยอะอะน้องมันไม่จบหรอกวันนี้บอกไว้ก่อน ต้องการ card reader โอเคไปหา card reader มา ครับผม ยิงขาคอเลยพี่มันมันไม่มีคอให้หักเดี๋ยวตัวนี้เข้าใจป่ะมันมันเป็นมันเป็นเมือกอะไรสักอย่างหนึ่งไงมันไม่มีคอให้หักนะไม่ใช่เหรอ จะหักได้จังใดเถอะเธอ อ่ะใช้เฮมคีอ้าวใช้ได้ด้วย เอ้าของเพียบเสร็จ เหมือนจะมองมองตัวอะไรอ่ะ ดูหน้าจิวจิวมองจิวมองอะไรอ๋อมองนี่ใช่ไหม แล้วก็กลัวมันอ๋อนี่คือแผนที่อ่า upper interior map ได้แผนที่มาแล้ว
We should find an emergency communication room if we go through the hall.
อ่าฮะ เราควรจะหาข้อมูล frequency ต่างๆว่ากันไปอันนี้ discard message ได้โปรดช่วยเราด้วยไม่ช่วยครับ โชคดีครับพี่ <laughs> เกิดเป็นจิวอ่ะจิวไม่ช่วยแล้วจิวสัมผัสกรรมเนี่ย เอ้าอะไรละเนี่ยเก็บ เชสอือฮึ ไม่ของเก็บมันเยอะจังเลยวะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออะไรนะ เรือเรือลำนี้ใช่ไหมหนักทั้งหมดกี่ตัน มีความยาวความสูงเท่าไหร่มีเอ้า สวัสดี นายตายแล้วเหรอ ไม่ตายมันเลยไม่โตจังหวะนี้ cast ไม่ได้ร้ายแทนเลย ใช่ฮะ ไม่ไม่ได้มีเวลา cast ทีร้ายแม่งเลยว่างั้นแหละเอาง่ายๆนะเฮ้ยลืมไปเรามีที่สแกนเนอร์ต้องสแกนด้วยดิเออสแกนกรรมเราก็ลืมไป เราตามตาม part แรกเราจิวสแกนกรรมต้องหัดสแกนกรรมเยอะๆเพราะของเกมนี้มันเยอะแวบแวบ แวบแวบ อันนั้นเน่ อะไรมันห้อยไปบนหลังคาจะว่าไป อ้าวแล้วไปไหนอ่ะ เอาสแกนเสร็จแม่งหายเลยเอา เอาจริงที่ไม่ชอบระบบไม่ชอบระบบสแกนเนอร์อย่างนี้มากเลยแบบมันรำคาญคือเราต้องมาคอยหยิบสแกนเนอร์มันสแกนศัตรูเนี่ยนะเข้าใจบางทีมันเป็นมันแปลกๆสำหรับพี่นะบอกตรง นะ
We should go to the emergency communication.
น้องนิวถามว่าเกม อะไร Resident Evil Revelation ภาคแรกครับผมนะ
Maybe try to contact H Q.
Go to communication room มันคือห้องไหนล่ะครับกูจะรู้ไหม มันไม่มันใช้งานไม่ได้โอเค communication room นี่คือไอ้ห้องเมื่อกี้ที่เราที่เรามาป่ะ มองเปิดไฟด้วยนะแม่ พี่มีสิบสองใช่ไหม
Find Raymond.
มีน้องบอกมีสิบสองแล้วก็สิบ สาม
How do you know him?
I used to work with
รู้จักเขาได้ยังไง
him. Let's leave it at that.
อ๋อเคยทำงานมาก่อนด้วยกันมาก่อนอ๋อที่ตามที่เราเล่นย้อนใช่ไหมจำได้ป่ะเออ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยได้ดูพี่ช็อปเปอร์คุงเล่นมานะครับก็จะรู้เก็บ เจ้าไปแล้วก็ลืมสแกนห้องนี้ไปซะด้วยเลย ไม่จะสแกนเป้ามึงให้ปีเตอร์ไปไกลๆตีนกูเลย โอเคตอนนี้บอกตรงว่าหลงจริงแล้ว ต้อง ต้องโอ้โหแผนที่แม่งบังคับยากมาก อืม ต้องไป สักที่หนึ่งแถวนี้แหละ <laughs> ไม่รู้มันที่ไหน <laughs> Communication Room เหรอชั้นบนป่ะ ว่าใช่อะถ้าเดินมันเจอผีไปถูกทางกันล่ะ ลีกสิเฮ้ยมันจะจับตุกกินแล้วเนี่ยจะกินตับกูแล้วเนี่ยอืม พอปีเตอร์นี่แล้วก็ สแกนกรรมก่อนอย่าพึ่ง ลืมไปต้องสแกนก่อนเหมือนเดิมลืมทุกทีอ่ะไม่ต้องถามหรอก เปิด ใครมันกระจัดขยันปิดจังเว้ยเออ เปิดออกระบายอากาศช่องลมเยอะๆเสียงเราเมื่อกี้ตังปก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 เองป่ะอ๋อไม่ใช่ อ่าจิวสัมผัสได้ <laughs> จิวสัมผัสได้ฮะอะไรเงี้ยนะ ไปไปกันต่อดีกว่า กดลิฟต์ดีนะมีลิฟต์ใช้เข้ามาครับอ่าดีมาก upper floor อ่าเป็น low cabin แล้วกันเพราะเราอยู่ข้างบนใช่ไหมตอนนี้ลงข้างล่างแล้วกัน พี่ก็ไม่รู้ว่าไปถูกทางไหมแต่คือเดินสำรวจด้วยไงสำรวจทางไปด้วยเออน่าสนใจดีเกมนี้ นะ อ่ามันเป็นไวรัสชนิดไหน มันเป็นไวรัสชนิดใหม่อีกแล้วอ่ะก็ใหม่มันก็มีใหม่ทุกภาคไม่ใช่ใช่ไหมตามหลักตามลักษณะเกมมันอยู่แล้ว ตัวนี้ต้องสแกนซ้ำปะเนี่ยจะว่าไป ไม่ต้องมั้ง พี่ก็จำไม่ได้ต้องสแกนโซโกสแกนอะไรบ้าง เรามีปืนเลยใช่ไหมเนี่ยไม่มีมีปืนกระบอกเดียวโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับอ้าวนี่เจอกล่องละ กล่องนี้จะอัพอัปเกรดปืนได้ใช่ไหมเนี่ย fire rate อ๋อมีบวก fire rate ด้วยบวก damage สองอ่า งั้นก็ยัดเฮ้ย จะออกทำไมเราเอาเข้าเออแล้วก็อะไรนะ ไม่ใช่ อ่า custom custom กดสี่เหลี่ยมอ่า damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ บวก damage เข้าไปเรื่อยๆ อ๋อใช้อันเดียวกันซ้ำไม่ได้งั้นก็ใส่ fire rate เข้าไปอ่าดีมาก ก็มันมีอยู่กระบอกเดียวอะใจใจอะไรดีอะจริงไหมเออ นะ ใหม่ทุกภาคไวรัส สแกนทำไมเหรอสแกนไวรัส <laughs> คือมันจะสแกนแล้วมันจะเจอของฮะน้องมันจะเจอพวก item ลับที่เก็บอยู่ในฉากอะไรเงี้ยมันต้องมานั่งสแกนตลอดเวลา จะสังเกตเห็นว่ามุมมุมขวาเนี่ยเห็นไหมเอ้ยเห็นไหมเนี่ยจะสแกนเจอ item found แล้วก็วิ่งไปเก็บได้เออ คือตาไม่ดีนั่นเองเอาง่ายๆมีกระสุนปืนตั้งเยอะตั้งยี่สิบนัดเนี่ยเย็ดเคโคตรเยอะ นะโอเคไปทางนี้มั้ง คือระหว่างนี้เดินสำรวจทางไปก่อน คือคงมันเรามาทางนี้ไม่ใช่เหรอ ขอโทษขอโทษปีเตอร์เราเดินผิดเองอะเราโง่เองอะขอโทษ เราไปทางนี้ก็ได้ <laughs> นะ อย่าลืมนะกดของขวัญได้นะครับผมนะถ้าสนับสนับสนุนพี่อยากให้พี่แคสเกมใหม่ๆเยอะๆก็จัดก็กดเยอะๆครับผมนะ ไม่มีอะไรนี่หว่าเอ้ยแต่มันต้องสแกนกรรมด้วยลืม มันระบายต้องมาคอยสแกนกรรมนี่แหละบอกตรงมันรำคาญเสียเวลามากเลยเกมนี้ไม่น่ามีเลยหรอมั้งแถวนี้ เพราะเราเคยผ่านมาแล้วนี่ใช่ไหมจำได้ทางนี้เราเล่นไปแล้ว นะ เกมผีใช่ป่ะใช่ครับเกมผีครับ Resident Evil ครับสยองขวัญนิดๆหนีผีหน่อยๆยิงปืนเยอะๆอะไรเงี้ยจัดไป ไม่ใช่ทางนี้ อ๋อเนี่ยมีห้องที่มันล็อกอยู่ตั้งหลายห้องไปว่าเราต้องห้องเข้าได้สักห้องเหรอวะ ซึ่งไม่ใช่ห้องนี้แน่นอน <laughs> ไปห้องอื่นก็ได้วะ แหม ล็อกทุกบาร์เลยนะมึงเนี่ย โอ้โห เฮ้ยนาย มึงยิงปืนมึงยิงได้ด้วยโอ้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  โอ้ shit headshot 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 เดี๋ยวสแกนกรรมก่อนอย่าพึ่ง ใจเย็นนะนายใจเย็นใจเย็นใจเย็นสแกนกรรมก่อนนายนายเราว่านายมีปัญหาเรื่องการแฟบนะเนี่ยนายแฟบเยอะไปเนี่ยดูดิแล้วมันมาเป็นโอ้โหใจเย็นสิพี่ เราก็จะบอกว่า กรรมนายมันเยอะมากเลยอ่ะนายฆ่าคนไปเยอะมากเลยรู้ไหมเนี่ย นายแฟบหนึ่งทีนี่คนตายไปเยอะเลยนะ <laughs> สแกนอ๋อสแกนไปแล้วลืม โอเคเรามีบ้านไหนที่ยังไปไม่ได้บ้างเนี่ย แต่ก่อนอื่นอยากสแกนกรรมซะหน่อยแบบว่า แถวนี้มันต้องมีของสิ ไม่มีเลยเหรอโอเค ปีเตอร์พี่เป็นเกย์ไม่ได้เป็นครับพี่เป็นคนปกติทั่วไปล็อก ล็อกอีกแล้ว ประตูไหนแม่งก็ล็อกหมดเลยแล้วจะไปยังไงเนี่ย จริงน้องพี่อาจจะเดินผิดทางบ่อยๆนะเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปทางไหนพี่ก็เดินมั่วๆไปเรื่อยๆก่อน จำไม่ได้ด้วยว่าไอ้ communication deck มันอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วนี่ก็โอ้โห น้ำจิ้มแจ่วเพียบเลย นะ <laughs> ครับผม เดินไปก่อนเดินไปก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆเราว่า เราว่าต้องทางนี้แหละเพราะมันเดินเพราะมันมันเดินมันจะมันเดินเจอเจอศัตรูไงถ้ามันผิดทางมันไม่ควรจะเจอศัตรูจริงไหมเออเกมมันควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเออ เดาไปงั้นแหละถูกเปล่าไม่รู้อะเทคนิคการเดาพี่มันเยอะอยู่แล้ว นี่มันห้องเดิมปะเนี่ย เอ้านี่ shotgun เอ้ยนี่ไงเอา shotgun ใช่ไหมเออใช่จริงด้วยโอ้โหแปลถูกทางแล้วเป็นไง ได้มาแล้ว เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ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 มี shotgun แล้วนะเว้ยเป็นไงโอ้โหปืนใหม่ ความกลัวน้อยลงเยอะ พี่ไม่แบบไม่ปรับ control แบบภาคสี่ภาคห้าหรอครับภาคนี้มันปรับอย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะมันเป็นตามปกติมันอยู่แล้วไม่ใช่หรอจำได้ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับน้องตามปกติมันอยู่แล้ว พี่ว่าอย่างนี้ก็ดีนะเพราะว่ามันก็เล็งง่ายเดินง่ายดีแต่ว่าภาคห้าคือมันศัตรูก็ตามภาคห้านะอันนี้แต่ศัตรูนี่มันแบบว่าการเคลื่อนไหวมันเร็วกว่า พี่คิดนะพี่คิดว่างั้นนะ โอเคทางนี้ถูกแล้วถ้ามาแบบว่าถ้าเจอของมันมาถูกทางอ่ะพี่ว่า การ reader อีกแล้วเหรอ การ reader มันเยอะจัง สแกนสักนิดได้ไหมเผื่อแบบว่าเจอลายนิ้วมืออะไรเงี้ยไม่เจอโอเค ไปทางนี้แหละ ถ้ามันเดินมาถูกทางก็ต้องถูกทางสักครั้งเหรอวะ สวัสดีครับไม่มีใครนะครับดีมากครับขี้เกียจสู้ครับ ทางนี้แล้วกัน ไปเรื่อยๆแล้วกัน ยิงนัดหรือสองนัดโหลดสองนัดคืออะไร ยิงนัด reload นัดยิงโหลดสองนัด เออก็จริงว่ะใช่เออได้ได้ใช่ใช่ใช่ไหม อ้าวลดล็อกเรียบร้อยปลดล็อกถูกทางซะด้วย เดินมาโคตรมั่วเลย ก็จริงนะใช่ไหมเพราะมันเป็นแอนิเมชัน reload ของเกมนี่ไงแต่ว่ามันก็แปลกจริงนะแบบว่ายิงหนึ่งนัดแล้ว reload ไปสองนัดอ่ะ ตลกดีเหมือนกัน ที่นอนอันนี้เป็น อ่าข้อมูลเฉยๆใช่ไหมโอเค เป็นข้อมูลเดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งมันคือข้อมูลอะไร โน้ตของห้องสามศูนย์สาม มีปีศาจคลานไปมาเต็มไปหมดเลยกลัวนะเนี่ยอ๋อครับ ขอให้พี่โชคดีแล้วกันครับ เข้ามาเอ้ยเดี๋ยวดิเราลืมไปสิเราลืมเป็นจิวสแกนกรรมอย่าพึ่งเออมันต้องมีสิเห็นไหมเห็นไหม มันต้องมีคาบคาบอะไรสักอย่างหนึ่งรอเราอยู่ นั่น Illegal Costume Part โอ้โหของดีซะด้วยพิมพ์นิยมเป็นไงปักเกอร์ชอบเราเปล่า เทคนิคนี้ ปีเตอร์ไม่ช่วยเลย <laughs> นั่นแหละครับ เอ ไอ ก็งี้แหละเกมนี้เราก็ว่าอะไรมันไม่ได้ด้วยนะแหม อืม ทางนี้แล้วกันมา นายทำอะไรอยู่เฮ้ย นาย ทำอะไร ทำอะไร เอ้า stun stun เดี๋ยว reload ก่อน เตะก้านคอตายเปล่าเฮ้ยหลบทันโอ้โหหลบได้ไงเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห หลบได้ไงเนี่ย <laughs> ตัวเองยังงงเลยว่าตัวเองหลบได้ไง เก่งจุงเบยเรา หลักๆคือพี่กดผิดปุ่มแค่งั้นแหละแล้วง่ายๆ <laughs> ไปเสือกกด reload ซะงั้น แล้วเราจะกลับมาห้องเดิมทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะเป้าหมายเราคืออะไรเราลืมเป้าหมายตัวเองแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่ง นั่นคือเป้าหมายที่ต้องไปอ๋อ door open door can open destination โอ้ destination อ๋อต้องไป ship deck ต้องเลี้ยวเข้านี่ใช่ไหม ต้องไป side deck ก็คือต้องมาทางนี้ ก็คือต้องมาทาง ทางไหนวะ โอ้ แผนที่มันก็ดีไปนะบางทีดูไม่ออกเลยทีเดียว เอาเป็นว่าสักทางแล้วกันล่ะนะ เอ ไอ กระสุนไม่จำกัด เอ ไอ กระสุนไม่ไม่เอ ไอ ปืนยิงและขีดจำกัดก็จริงครับแต่ว่ามันไม่ยิงเลยไงมันยิงแบบว่ายิงไม่ stun อ่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้จริงไหม เราต้องเป็นคนยิงเองตลอดแหละเกมนี้ทั่วๆไปอยู่แล้ว อันนี้มั้ง ใช่แล้วล่ะถ้าเจอซอมบี้ถูกแล้วล่ะจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ยตกใจแล้วมึงเพิ่งไอ้จิ้มขาหักเลยเพิ่งเข้ามากูเจอโชคชะตากรรม reload สองนัดเข้าไปอีกดีมาก ชะตากรรมกูดีมากเลยแบบเจอซอมบี้มาตัวหนึ่งเพิ่งเข้ามาพี่ปาร์เกอร์เราขอบคุณมากครับพี่ปาร์เกอร์ พี่ช่วยได้เยอะเลยพี่ อ่าอ๋อส้วมนั่นเองโอเคครับ นี่ก็เอ้านี่อะไรนี่ สแกนกรรมก่อนอย่าพึ่ง ก็ไม่มีอะไรนี่นะ สรุปคือมาผิดทางใช่ไหม แต่มาผิดทำไมต้องเจอต้องเจอศัตรูด้วยไม่เข้าใจเลยเนี่ย ไหนนะพี่ต้องเดินอ้อมไปทางไหนนะที่มันเป็นเป้าหมายมันต้องเดินอ้อมไปใช่ไหม อ้อมทางไหนวะ มี illegal costume part ด้วยอันนี้ก็เปิดไม่ได้ อืมต้องลงลิฟต์สินะ แปลว่าเรามาผิดทางตั้งแต่แรกแต่นี่คือมาเอาของไงเอออย่างน้อยก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่เสียเปล่า อย่างน้อยก็ได้ไอเทมแล้ววะเออ เดี๋ยวน้องจะบ่นว่าพี่แม่งเดินผิดทางแล้วแบบว่าเสียเสียดายเวลาอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนลีออน ก็จริงมันคือภาคที่มันเหมือนกับทำโดยใช้ mechanic เดียวกันกับภาคสี่ใช่ไหมเลยเหมือนลีออนอยู่บ้างเออ ประมาณนั้นประมาณนั้น พี่ตีต่างว่างั้นแหละสรุปง่ายๆคือตีต่างว่าเป็นอย่างนั้นแหละ จริงเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีไก่อะพี่ไม่มีน้อง ดีจะเอาไก่บนโต๊ะนี้ไหมล่ะ พอได้อยู่นะ แล้วคุณสรุปกุญแจนี่ไม่มีกุญแจใช่ไหมโอเคมีห้องอีกห้องที่ยังบล็อกอยู่ใช่ไหมเนี่ยน้องไก่เห็นยัง เน่าแล้วด้วยเออเอาเข้าไป สนุกแล้วมึงงานนี้ <laughs> นะ โอเคประตูนั้นก็ล็อกประตูนี้ก็ล็อก อืม แปลว่าเรามาผิดทางแล้วถูกแล้วล่ะแปลว่ามามาผิดทางแล้วไปให้ถูกแล้วกัน <laughs> โอ้ยเอาหน่าได้ของจริงไหม ขอบคุณสำหรับดอกไม้ครับผมนะอย่าลืม สามารถกดดอกไม้และของขวัญให้ได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับไปไปกันตานอีกขอโทษ ผิดด้านครับขอโทษ ไปทางแล้วกัน